แน่
เออเออเออเอาไว้
นี่
อุ้ยของลุงใดของลุงกี
ติดบ่เลยนี่
ใส่เทียนอยู่ใส่เออเทียนอยู่ใส่
ใด ของลุงกีใด
อ้าวท้องโตบ่มีเทียนบ่
เทียนของกูได้สะสู
หัวไปสิจักน้ำ
โอ้
วะหากระทะกล่องให้ข่อยดูพอ
มาพี่มา มาเป่าพี่มา
ฮะ
มาเป่า
ไปไปนั่งเฮียงลุงพุ่นแหล้ว
มามาเป่าพี่มา มานั่งพี่มา นี่นี่นี่
เออ
เออเอาตัวไม่ไปก่อน
เสื่องค่ะดูลุงกี้มีด
จูดแม่น้อยของมึงนะ
มา มาเป่าไว้ไว้
ไปเรือนั่งน้ำลุงผู้ไปนั่งน้ำลุงเลยเนาะ
เป่าเค้กไว้ไว้ มา มานั่งพี่มา
ไปนั่งน้ำลุงไป
สันวันเกิด
มาเร็วเร็ว
ลุงหมีพี่น้องเอ้ย
ครบรอบห้าสิบปี
ครบรอบห้าสิบปีเพิ่นว่า
บักน้อยให้มันให้ตัดให้มันให้ซากเบิด
นี่
มา มาเป่าเร็วเร็ว
ไปปากกับลุงได้ไหม
Happy birthday
Day to you
เร็วเร็ว
Happy birthday to you Happy birthday Happy
Happy Happy
ตกเลยบักอ่ะ
birthday
พี่มานางนะมานางตั้งลุงให้เร็วๆพี่มานางตั้งลุงให้
ไปปะลูก Happy birthday
มา
เร็วๆ
มานั่งเห็นเร็วๆ มาเป่าเค้กไว้ไว้
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy ไม่ใหญ่กับเสียงดังๆแน่
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday
ไอ้มินนี่เป็นคนร้อง
เออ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 ทำไม
ร้องอีก
Happy birthday ได้ไหม
Happy birthday to you
Day to you
วันเกิดลุงกับร้านเขิน
มามาเป่าไว้ไหม
ไปเป่ากับลุงไหม
มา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 
เออเออเห็นไหมได้
สุขสันต์วันเกิด
ไปเป่ากับลุงไหม
มามาเป่าเค้กเร็วๆ
สุขสันต์วันเกิดอยู่ดีมี
ไปเป่ากับลุงนะเนาะ
อ่าอยู่ดีไป
แห้ง
อ่า
อายุ
ปีนี้
แฮง
มัน
ก็ครบรอบ
ร่ำรวยร่ำรวย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอยู่ดีมีแห้ง
39 ขวบ
อียัง
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย
บว่าขวบแล้วสามสิบเก้าปีเลย
โรคภัยไข้เจ็บกะบ่ให้มีแล้วบาดนี่
บอยนี่นะให้หายทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าหายพยาธิโรคค่า
เออหายพญาโรคค่า
เฮงเฮงปังปัง
อยู่ดีมีแห้งปังปัง
เคาะบ่เห็นเข็นบ่เพาะชนเสาะบ่ยั่ง
เบิ่งเอ้ยเบิ่งน้อง เบิ่งแม่ซ้อนน้ำ
ยังมาใกล้ๆเนี่ยกล่อง
อืม แม่
เอามาเป่าเร็ว
เอาไปโยกให้ลุงได้ไหมไปโยกให้ลุงได้ไหม
เป่าลายนะเขามาเป่าลูก
ๆมาเป่าเร็วๆ
ไปโยกให้ลุงได้ไหม
มาเป่าให้ลูกลูกละ
เร็วๆเป่า ไปมามา
มาจำเร็ว
ไปจับให้ลุงเลยนะจับให้ลุงนะลูก
มาจับให้ลูกลูกละเอาไว้ไว้
ๆนี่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 
ไปจับให้ลุงเลยเนาะ
เพิ่นอยากเป่าครับบ่อยาก
ลุก
เออ
มา
อีเป่าลูกลาเป่า
อืม ของหำของหำ
เป่า
มาหามา
เอาเป่า
เป่า
เป่า
เร็วๆ
ให้ลุงเป่าเด้อเด้อ
เออให้ลุงเป่าให้ลุงเป่าให้
เปล่าเด้อ
ให้ลุงเป่าบ่
ลุงเป่า
มา
เนาะให้ลุงเป่าเนาะ
ลุงเป่าห้ามจังตัด โอเค
เออ
เออห้องห้ามเออ
โดย
เสียลุงเหรอ
แง่
ห้องห้ามห้องห้ามมันแหละโอ้เก่งก็มึงมาลุงกี้ไหม
งามใจ
เอาผ่ายผูกแขนมาแน่
น้องแฮมได้
แน่นอน
ว่าบ่บ่น้อย
แม่แม่
แม่มาผูกแขนนะแม่ยาย
อีแม่อ้อย
เออบ่ได้เอาลงอยู่เอาลงจากพัก
อุ้ย
เราก็รัก
แม่สอนว่าน่ะพาอะไร
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
โดยโดย
อีแม่เต้นเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
โดยจนแค้นอยากขาด
ขน้อยว่าอีแม่สิลุกได้อยู่ว่าเศร้าเลย
โอ้ยบ่ได้ให้ลูกแต่เด็กก่อนได้
เดี๋ยวสมมติได้ผัวคนแหละ
ว้า
เออ
ถ้าเบิ่งตอนแรกคือว่าผู้สาวทางใดทรงผมเปลี่ยน
หูดับ ผัดผัด
ร้อย แล้วเขาไปให้ลุงมีได้ไหม
ใกล้ตู้เขาเขา
อุ้ยทองนี่
เออไปเอาทำไมเงินน่ะ
ไปบอกเป็นสื่อแล้วก็ยิน
ทองนี่อ่ะ
เขา
เอานนไป
กับขนม
เอามานั่งใกล้ไม่ใหญ่ลูกเนี่ยเขามานั่ง
อันนั้น อันนั้นนะแม่
เอาขนมมาเนี่ย
อันนี้ทองนี่อ่ะ
อืมนั่นเนี่ยเขามานั่งพี่ลูกแทบกระโตกไอ้ลูกอืม
นะ
อาหารการกินกับกุ้ง
เอาขนมมาห่อหนึ่งขนมมันเอะเซ่เซ่
ต้มไก่
มาลูกน้องเขามามาลูก
เสร็จ อันนี้เอาให้ก่อนอ่ะอันนี้อ่ะ
เอาทองก่อน
เนี่ยเอาไป
ช็อกโกแลตได้นี่อ่ะ
อันนั้นไม่ต้อง
ช็อกโกแลตลูกละเอาไป
ผูกเอาลูก
อ่าโอ้โหโอ
ไอ้แม่ไอ้แม่
้
เพาะ
เริ่มงานแม่เอ้ย
อีเพาะไปตั้งผู้ด้วยโต๊ะซ้ำนี่
นี่ค่ะแค่นี้แม่เริ่มแล้ว
อู้ได้อย่างกันได้อย่างอู้ตั้งทั้งนั้น
แล้วลูกจะใส่ให้แม่
อืมแม่ไปเบิ่งก่อน
ปันกามินเนาะ
ตามมาตามมา
ขอโทษขออภัย โอ้ยกล่องบ่ได้เคย
ใส่ชาวบาท
หักจักเทื่อ
มาเลย
สูตรกินจนมาส่งขาดดากว่าแม่
อีแม่จะใส่ซองล้านบ่ว่าแล้วที่แม่
ลายหลืบลายสั่น
ยกให้ผู้บ่าวน้อยนะใบพัน
แมนใบสีมนต์พอแล้วเออ มาไป
ผูกกำ
หกตกไปจากเกาะมือเว้นขึ้นมือเช้าเพื่อที่ปวดบ่ให้มันมาเผาบ่ให้มันมาปนความหยาความจนให้มันมีไว้
อืม
ผู้บ่าวน้อยอยู่บ่เป็น
จากบ่ให้เจ้าลำหมากลำแค้น
โอ้ยบ่ได้ของ
ให้เป่าสุระผู
สาธุ
ราคาจีเอ้ย
แค้นให้มันเป็นเอ็ดเติดเด้อโก
สาธุ
ตอนเราสิได้ผู้บ่าวน้อยวะ
พ่อแม่ก็ได้อยู่ดีมีแห้งเข้าไป
มีครัวเด็กน้อยบ่
สาธุ
เพาะมือเว้นขึ้นมือเช้าไปตามท้องส่งตามทางไปเห็นตกนกพระตาย
ปิ้งลิง
ปูนไปนะยงยง
ได้ยัง
ขวดส่งออกไปบ่ได้หายตัวนี้หายตัวนี้หายตัวนี้ดีกว่า
เอาใส่เงินได้ไหมแม่
จับจับ
ตัวนี้ก็เออ
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอีแม่ก็ลงลงลืมลืม
คนหายคนนี้อยู่ก้นจับไปทาง
กลับมาเด้อนี่แล้ว
คือบ่เราเสร็จลงจากโม่
วันเกิดวันเกิดวันเกิดวันคานกับที่พ่อแม่ที่ผูกกันจ้องห้องเขียนไว้
โอ้ยไอ้หนู หอยก่อนเต้น
มาอยู่ขิ้งจะยอมเมนสาบมาอยู่ขาบจะยอมเมนข้าวให้แก้มเหลืองคือดาวขาวคือเดือน
สาธ
พ่อแม่ผูกุแล้วจะอยู่เฮือนพ่อแม่
จองอันนั้นดอกจองห่างนะ
ตกหัวจะดุงไปหนาเด้อแดดกล้าไอ้จะลุกขึ้นมานอนอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
จังนำไปจังติดมาเนาะ
อืม
น้ำเอื่อยน้ำหนองแล้ว
จังหน่อยก็ลวกมือแต่คอ
กินกินข้าวลงไปไก่เป็นขีนเป็นนางบอดตัวมันพังตัว
ไอ้โน่พักก็คือออกเป็นสัน
มันหอยแล้วทางนะ
ให้ปวดตัวเจ็บตัวปวดมันกันนี้ตัวโลขี้มันก็บอกไก่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์มันยืนมันยืนน้ำ
มาจับเอารุ่นเลยไหม
สาธุ
เอื่อยน้ำหนอง เออประตูสองสุดเจ้าเออผูกเอา
สาธุอีแม่
เออ
บ่จังซองหาผูกผู้เดียวบ่เดียว
เออไว้ผูกคนเดียวกับควันอยู่ด้วยกัน อยู่บนนอนเดียวกันกับควันมาผูกลูกมาผูกกับลุงลูก
ลุงลุงแม่ไม่ได้ไปจากมือถ่ายคลิป
ลุง
น้ำผงแล้วแล้ว
น้ำลุง
เห็นบ้าลูกยับเข้ามา
ใส่เงินอย่าบอกเบิ่งก็เด้อมีเหรียญอย่าบอก
อืม
ใส่หา
ร้อยเหรียญ
ใส่กินหน่อยก็บอกว่าให้ให้ใส่ห ร้อยเหรียญเด้
ใช้ร้อยเหรียญเลยลุงกี้ว่ะ
มากินเค้ก
ใส่ซาวบาทมันอยากสิไปซาวมาซาวมา
แม่น
เบื้องขวา
ทั้งใจกับเช้ามาทั้งเนื้อกับเศร้าเขา
ปลูกเบื้องขวาให้ควันอยู่
อืม อืมพอดีพอดี
อีแม่กวาดไปเบิดแล้วก็ผูกเลยแล้วนะแม่เนาะ
ตรวจมาแล้วพญาโลค่าอีหยังตัวมันพังมันห่อกับมัน
อายุดีมีแห้งความเจ็บหัวได้ความ
เบิ่งอืม
ผูก
อืม
ไข่ยาจะมีแล้ว
ไปอยู่ข้างโรงเรียนเบิดแล้ว
พร้อมกันหาผ้ากัน
หายพยาธิโล
แนวบ่
สร้างได
ค่าแหละ
ดีนะ
้
อืม
เงินแสนไหลเข้าบ้านเงินล้านไหลเข้าบัญชี
เงินล้านไรอืม สาธ
เป็นเศรุษฐีอยู่
ปาดพี่น้องเอ้ยไล่เล็ดอีเมีย
ช่องทั้งเจ้านี่แหละอืม
อยู่เมืองเอื้อยเมืองนอก
คือว่าเอาเนี่ย
อ่ากุ้มเอ่ยกุ้มนอกเบิ่งเออเบิ่งพุทธเบิ่งผีแล
แล้วเมือง แม่ใหญ่แล้ว เบิ่งแม่เบิ่งเอื้อย้เบิ่งหลาน
ว
แม่นนั่นแหล้
วัน วันทานกัน
อยู่ดีมีแห้ง
วให้อยู่ดีไม่แห้ง
แห้งอายุมันควรยืน
เออ มันคุ้มขนมเอื่อยน้ำกัน
อันนี้มันคอนโยน
เออ
คำว่าอยู่ดีไม่แห้งเป็นลาภอันประเสริฐพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนก็ไปน้ำกันหลอกซองหลอกซอง
เอาน้อย
บ่มีแม่เอ๋ยบ่ได้ไปนำกัน
ผูลุงกี้ผูลุงกี้
ไปคนละที่
เอออ่า
เด้อแม่เอ้ยดี
เออ
สุขภาพแข็งแรงเป็นลาภอันประเสริฐเลยพี่น้องเนาะ
แห้งเกิดสุขสันต์วันเกิดดีแห้ง
แมน
ก็เก็บมาได้ก็ใส่ยา
สามสิบเก้าปีมึงเฒ่าแล้วได้
ให้ห่างให้มีกว่าเก่าให้พญาโลค่า
ตู้กินจะส่งขา
อ่
เบิด
ให้เบิ่งเอื้อย
า
ปีลุงกี้ว่ะ
เบิ่งน้องเบิ่งแม่แล้ว
แนวบ่จบบ่ดีบ่ให้มากุ
วันเกิดกูมือเดียวนี่
มันยืนมัน
มากวมได
ใส่กู
้
ยืน
เศร้าบาทมินี่นี่เรา
ขยะโลค่าไปตามทองออกตามทาง
เย็นไป
มาผูกกับลุงลูก
ตูดกินกูจนสูงขาด
ลูกหล่ามาผูกกับลุง
ร้อย
เราอะไรเลย
ไปแล้วแม่ผูกเอาลุงเรือเสร็จหนึ่ง
มาผูกเอานะแม่
มาลูกไป
ยังเฉดดึงไฟสิมาผูก
ผูกไปขับมาเฮ็ดผูก
น้อย
ผูกแขนให้ลุงลูกละ
อีน้อยมาผูกเอาลุงดูล่ะ
บางน้อยมาผูกเอาลุงนะแม่
นี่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 ไปผูกลุงนี่นี่
เอาบักละ
เบิร์ดแล้วไม่ใหญ่
ยังเฉดเดียวเบิดเลยยังเฉดเดียวเลย
เออเอาไปเออสนายพ่อ
เห็นได้ไหมลูก
เดี๋ยวหายมันมาดูมันเสียด้วยไหน
เออยังเฉดเดียว อืม
อาบูลุงกี้
ยังเข้ามามาผูก
มาผูกแขนลุงกี้แล้วแล้ว
มวนมวนท้ายมันสิให้ผูกให้มัน
ม่วนท้าย
ผูกละ
ได้นี่
นะ
เออมวนท่ายเออ
ใช่ละเขาแล้วพี่
ผูกพยานี่แขน
น่ะ
อ่า
อ่าผูกแขนให้ลุงพี่น้องเอ้ยครบรอบสามสิบเก้าขวบ
เพิ่นเด้อ
ยิบ
เพิ่นว่า
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะลุงกี้ก็ได้
เออ กินข้าวหวานจานแกงแสบกินแล้วก็เป็นเลือดเป็นลม
มีหมันคนเยินแล้ว
ค่ะแล้วว่า
ขยะโรคข้าก็
ความเจ็บอย่าสุ
บ่ว่าก็ขี่ลง
บ่มี
ได้ความไข่อย่าสุมี
ไปแม่น้ำคลองผูก
แม่น
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
มาใกล้มาทัดได้
คนกวดมัน
ตีเตะมันออก
เฮงเฮงปัง
ไปเกาะมัน
เตะมันออกพญา
ปัง
ไปกองอยู่ป่า
โลค่ามีความสุขความ
ตลอดปีตลอด
เมื่อนี้มาผมมาเห็น
เจริญ
ไป
ไหมอยู่แบบในหนทาง
โตโน่เอาเสร็จลงมาบ่
เออ
ภาวะจะจ่อยซะ
ชุดยาไหมมือนี้
ไหมสูบยา
หมอเฮ้ยบอหนีบเลยนะบอหนีบ
มันจ่อยแล้วไง
มันหยอดเนาะไม้บัน
หนีบยานะ
อ๋อ
อืม
ไม้บันกลางโพสีสูบยาก้นถุง
ไปปาดเค้ก
อืม
หยอดไม่ได้
เค้กไอ้นั่นแหละ
เออ
ตัดเค้กตัดเค้ก
กินบ่เค้กเออโตโน่พระอาจารย์เป่ามา
กินได้ไหมเฮ้ยเขานะพี่น้อยสักคำหนึ่ง
หืมนี่ดินี่นะนี่
ของควันนะ
บ่ได้ใช่ไหม
ในใจเจ๊พอคือจังหวะเห็นจานบางลายนี่
กินแต่ขนมก็ได้
อืมเอามาโลด
จานตัดเค้กบ่
ตัดเค้กบัดนี้
ไปไหม
โดยกินเผ็ดบ่
กินได้บาดนี้
เดี๋ยวลุงจัด
หึกินได้ป่ะ
กินได้เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ว่าตัดจะเดียวอันนี้ไว้
โอ้ยกูสร้างมาสุดนะเด้
อันนี้เนาะเนาะโอ้ย
ยังบ่เศร้าอยู่โน่แม่
บ่เร็ว
แม่
แม่พอเอาลงอีกแล้วบ่จักพักนี่ตักม่วนอยู่ถูก
อีแม่กับบ่ป้าน
ใช้อัน
อีซ่าคือเป็นผึกผึก
อีแม่ไปซอยมาแน่
ไปซอยบ่ได้
บ่
อ้าว
ตัดเค้กพี่น้องเลย
อืมเอาบ่จักสิสิบ่จักสิจะจะ
อ่า
ของแม่คอยพี่น้องเอ้ย
เออบริเป็นพอได้
ผู้บ่าวน้อยโทรมาสายต่ำกันฉะนั้นพันคือ
อันนี้อันอันนี้ใบพันกีบ
อีกที
ใบแสนกีบใบพันบาท ตีบเพิ่น
ตายเมื่อคืนนี่นะ
เออ
อื
อีแม่
เห็น
ม
ซ้ายของรุ่นเด้ซ้ายห้องน้ำเด้
คุณเลิกเห็นอยู่ข้างนะ
เออ อุ้ยมาถือของมันเลย
ได้ห้องมาทำอะไร
ตัวไหนของ
กู
พี่พี่
หามน่ะ
นึกว่าของกูจริง
เออมาทำก่อนใหญ่บ่
ของแม่ต้นนี้โบของบักหลาน่ะ
อันอันนี้ห้องไพ่สะ
เออ
ของไผ่ตัวนี้
เจ้าขี่รถไปปลาไปใจปลาไปใจปลาได้สิ
โอ
ๆบ่อันนี้ของไพศนีย์นี่
้
หามามันยังมาอยากมันกินบ่วะ
ของไผ่ตัวนี้
บ่
ยังสอง
อยู่ห้องมาทำมาบ้านเนี่ยอะมึง
ทาง
ให้สิกินบานิ
หน่อยไป
เด้
เค้กทั้งสองก้อน
ทางคนน้อยๆนี่เด้
รุดมือ
น่ะลงนะ
อืม
นั่งกิน
ไกลกับแม่มันฟาขึ้นมายามันบริกินเหมือนกันมันวนหมู่
ฟองน้ำ
ของงำของงำ
บ่ต้องนั่งอันนี้ดอกตักน้ำมันห่อนลูกนั่งไปนั่งมันลูก
ใส่ตู้ไว้ให้มันกิน
โอ๊ยอร่อย
กินในเขานี่เขาคอนกับเนี่ย
เอาบ่วงมาให้เอามานี่ได้บ่วงนะ
เดี๋ยวของอีลอยมา
ได้บวกกบแล้ว
บ่กินบ่
เออ
มานางสโน่นี่ไหลไม่ออก
เอาอ้อนปอนมาทางนั้นนะ
มานั่งทางมา
เอาคือผู้จัดการกุ้งเลยเฮ้ยโต
ปอนไปทางแม่ใหญ่กับปูเนี่ย
เออ
สั่งสั่งให้ไรอันนั้น
มาตัวไหนเลยนี่
เอาได้ปะ
หา
เออ
กินตัวนี้
แนวห้องเองเด้อ
บ่กินตัวเดียวลูก
ได้แล้ว
คุณเอากระดาษอันนั้นเด้นะ
อยู่สั้นบางฮัมสั้นสั้นในร่างตัก
ไม่ให้ลุงบอก
เจ้าหน้าที่ล่ะ
เลยเลย
อืมจากกล่องคืน
นี่เอาให้ลุงอ่ะ
ไปกองคืน
ปักให้เด้อปักกล่องเลย
ในร่างเสือผาไอ้เจ๊เสือผามาเห็นเยอะ
จ้า
สั้นสองสั้นสามมันห้าเบิ่งให้ผา
โอเคพี่น้อง เอาไว้สำนีก่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้
น้ำในสายห้องน้ำเด้
วันเกิดลุงมีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ขอให้เพิ่น
ห้องรุ่นในสาย
สามสิบเก้าขวบ
อยู่ดีมีแห้ง 39ขวบเลยเนาะ
อีแม่ มันสิบอกสามเก้าซะบ่แม่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้
จังหวะนี้แหละ
น้ำหูละพันนะแม่
อเนาะบ่มีอายุมั่นคนยืน
ฮะ
ใส่หูละพันมึงดูฮะ
ความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีให้มีแต่ความสุขความ
พักแล้วเขาส่งเลย
เฮ้ยยังว่าชื่อน้ำเฮานี่
เจริญ เฮงเฮงปังปังทำ YouTube ก็ให้ยอดวิวล้านวิว
เออ
คล้ายๆมึงนะเฮ้ย
ล้านไลค์เด้อลุงจีเด้อ
มีหมูคายอยู่โห
ปีนี้เนาะ ให้เฮงเฮงมันมันๆกว่า
โอ้ย
สาธุ
เก่า
อีบ้าหอนสองทุ่มหานาทีเลย
อย่ากินลายเด้อ
โอเคพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้า
น้องถูกที่หาย
หา
อย่ากินลายเด้อ
สำหรับคลิปนี้สบายดีจ้า
นะเขามาโตโน่
น้ำ
ไม่ต้องมาบ่กินเลย
สามเก้าลดหวนเศร้าคุณเศร้าให้คุณแน่
น้องออนนะ
แซ่บบ่
สี่สิบบาท
แซ่บบ่ลูก
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
มาตรงเขาเบิดผัว
เตรียมเอาไม้กูโหลดพันหก
ตรงผัว
ใช้น้ำนี่ครับปะ
อันนี้นะ
เอาลูกแล้วเขียน
เอาเมย์นี่เลย
พันหกหายยังมีแต่พันสี่
ในกระติก
เอาลูกเออ
เฮ้ยเศร้าบาทขายเจ็ดสิบจะบอก
ขายเอง
เขาจ่ายเจ็ดสิบแล้ว
นี่คือมันกระสิ
เอามึงสิซื้อหรือบ่ซื้อเองมึงจะได้เรื่อง
เออให้มันถือนะ
ลุงเอาไว้ลูก
อันที่คูณละแปดสิบ
ไว้บ่มีคนกิน
เอาหนักเอาดี
มันกะลายว่ะกินมาหมดเนาะ
ย่างไปมันสิออกแล้ว
เอาสามเก้าโลดเก้าคูณเก้านี่
โอเคพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงก่อน
พ่อแล้วมันจะ ลายโพด
บอยเฮานี่กินเอาจ่ายเลย
เอาสามเก้า
เป็นเข่า
ล้นจองนะ
เก้าคูณเช้านะย่างไปไว้ไว้
สามสิบเก้าพี่น้องเอ้ย
เก้าบาทเนาะ
มีบริสี่สิบแล้วประจำ
กูได้อยู่ เก้าบาทเฮ้ย
เออ
น่าจะเลขสี่แล้วแหละ
ไปจะเก้าพันเนี่ยห่วย
ขึ้นงอกแล้ว
แบบนี้ย่อยฮะ
ยังหลายบอก
เงา
ยัง
กุ้งนะเฮ้ย
ไม่อยาก
บ่จักได้เฮ้ยน้ำน้ำเหงแล้ว
น้ำแห้ง
อืมกินกันลูกกินกัน
สโน่ผมมีน้ำสักมัน
อาบน้ำกันไง
ย่างมันนี้
เอาเป็นโลกกับเขียนลงกับน้ำมันกินกับเขียนไม่ระบบ
มันพอจะกิน
องแต่เฮิงเลย
อ่า
เจ้านี้
อืม
สิบเอ็ด
ไอ้โน่นี่บ่เสิร์ฟน้ำเลย
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยมาดูจานหนึ่งเลย
ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
เข้า ใจว่าฉัน
โดยบอกคุณสวัสดิ์ค่ะ
รับชม ขอให้ลุงกี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อแล้วก็สุขุสุขคน FC ทุกๆท่าน
หมูในใช้เบิด
ทุกทุกๆคนที่อยู่ในกล้องและก็นอกกล้องเนาะสบายด
ปลา
เออป้าบอกลงบอก
ี